สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงที่เพื่อนบ้านไม่ค่อยสนิท บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสาม ในหมู่บ้านทุ่งกุ่ม เป็นบ้านสองชั้น บ้านเงียบจนผิดปกติ ชาวบ้านเรียกกันว่า บ้านแม่ป่าน เพราะมีผู้หญิงชื่อป่าน อายุประมาณสามสิบต้นๆ ย้ายเข้ามาอยู่เมื่อสามปีก่อน พร้อมผู้ชายที่อ้างว่าเป็นแฟน แต่เพื่อนบ้านสังเกตว่าแฟนของป่านแต่ละคนอยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็หายไป หายแบบไม่ลา หายเหมือนตัดขาดจากโลก แรกๆ ทุกคนคิดว่าแค่เลิกกัน แต่พอมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ ก็เริ่มลือกันแปลกๆว่า แม่ป่านเป็นตัวซวย หรืออาจจะเป็นปีศาจอะไรก็ไม่รู้ ถึงทำให้แฟนแต่ละคนอยู่กันไม่เกินสองเดือน แต่ข่าวลือก็ยังคงเป็นแค่ข่าวลือ จนกระทั่งนัทชายวัยทำงานจากกรุงเทพที่ตัดสินใจมาพักที่หมู่บ้านนี้ชั่วคราว เพื่อวาดภาพหาแรงบันดาลใจ เขาไม่รู้ประวัติอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่วันแรกที่มาถึง เขาเห็นหญิงสาวถือถุงของชำยืนอยู่หน้าบ้าน หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับสาม ผู้หญิงผมยาว ผิวขาว ตาโต แต่ลึก ลึกจนนัทรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ย้ายเข้ามาใหม่เหรอคะ ป่านถามด้วยน้ำเสียงที่นิ่ม แต่ปลายเสียงคล้ายเหมือนลมหายใจที่ไม่ใช่คนธรรมดา นัทได้ตอบแบบสุภาพ พยายามไม่แสดงความประมาท เพราะสายตาของเธอเหมือนกำลังวิเคราะห์เขาอย่างละเอียด คืนนั้นเอง ขณะที่นัทกำลังนั่งวาดรูป เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ แว่วมาจากทิศทางหน้าบ้าน ป่าน เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนกับเสียงคน เหมือนเสียงที่เลียนแบบคน แต่ไม่ใช่คน นัทเดินไปเปิดหน้าต่างแง้มดู เห็นเพียงว่าแสงไฟในบ้านป่านแดงวาบราวกับส่องไฟใส่เนื้อสด แล้วเงาหนึ่งก้มลงกับพื้นเหมือนกำลังกินอะไรบางอย่าง เสียงของมัน เสียงคล้ายเนื้อถูกเคี้ยวหนักๆ นัทได้รีบปิดม่านไม่กล้ามองต่อ แต่เขายังไม่รู้ว่าคืนนั้นเป็นคืนแรกที่เขาโดนเลือก และเช้าวันถัดมา ป่านมาเคาะประตูห้องนัท ในเวลาตีห้า เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมคะ นัทได้ผงะ เพราะเหมือนเธอรู้ว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง เออ ไม่ครับ ผมนอนหลับไปตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ป่านได้ยิ้มมุมปาก เหมือนรู้ว่าเขากำลังโกหก เธอเดินเข้ามาใกล้จนนัทได้กลิ่นอะไรแปลกๆจากตัวเธอ กลิ่นคาวสาบเหมือนเลือดคน ที่นี่น่ากลัวตอนกลางคืนค่ะ คุณต้องระวังนะ เธอเดินจากไปโดยทิ้งประโยคหนึ่ง เหมือนที่พูดลอยๆ แต่ชัดเจน มีผู้ชายหลายคนเคยกลัวฉันขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน หลังจากนั้นประโยคนั้นทำให้นัทขนลุกทันที แต่ความสงสัยกลับผลักให้เขาเริ่มคิดค้นหาความจริง เขาแอบไปถามยายคำเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ยายคำส่ายหัวอย่างหวาดกลัว ไอ้หนุ่มเอ้ย ออกห่างผู้หญิงคนนั้นไว้เลย บ้านนั้นมันมีผัวหายไปแล้วห้าคน แล้วก็ไม่มีใครหาเจอสักศพเดียว ยายคำกระซิบว่า คืนไหนไฟในบ้านป่านเป็นสีแดง คือคนที่เธอทำพิธีบางอย่าง เสียงเคี้ยวเนื้อที่นัดได้ยิน ชาวบ้านเคยได้ยินมานานแล้ว แต่ไม่กล้าบอกใคร นัทไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่สิ่งที่ได้ยินเมื่อคืนยังติดอยู่ในหัว เขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุด แอบสอดกล้องเล็กๆ ไว้ในช่องรั้วบ้านของป่าน ตอนเธอออกไปตลาด คืนนั้นเมื่อไฟในบ้านป่านเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดง นัทเปิดกล้องจากมือถือ ภาพสั่นเล็กน้อย แต่พอชัดเจนที่จะเห็นว่าป่านกำลังยืนอยู่ตรงหน้าหิ้งที่เต็มไปด้วยรูปผู้ชายหลายใบ แล้วเธอค่อยๆเอามือแหวกผมตัวเองออก เผยให้เห็นรอยปากอีกคู่ที่อยู่ใต้ต้นคอ ริมฝีปากสีม่วงคล้ำคมเหมือนปากสัตว์ ปากคู่นั้นค่อยๆขยับ และเหมือนกำลังพูดบางอย่าง นัทตกใจจนมือถือแทบหลุดมือ ก่อนที่ภาพจะเห็นชัดว่า เธอหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากถังสีแดงใกล้ตัว เป็นก้อนเนื้อสีคล้ำที่ชุ่มไปด้วยเลือด และปากล่างที่คอของเธอกำลังงับกินอย่างหิวกระหาย จู่ๆ ป่านได้เงยหน้าขึ้น มองมาที่กล้องรั้วเหมือนรู้ว่ามีคนแอบดูเธออยู่ หลังจากนั้นภาพทั้งหมดก็ดับวูบ นัทรู้ทันทีว่าเขาเองอาจจะเป็นรายต่อไป ผัวเก่าที่กลับมา รุ่งเช้า ป่านเดินมาหน้าบ้านนัดอีกครั้ง แต่วันนี้เธอพูดน้ำเสียงอ่อนโยนจนแปลกทำให้นัดหลงเชื่อ เมื่อวานเห็นเดินมาที่ร้านชำ คุณอยู่คนเดียวเหรอคะ เขาตอบสั้นๆ พยายามไม่เผลอ เออ อยู่ไม่นานครับ เดี๋ยวก็กลับกรุงเทพ ป่านได้ยิ้มนิดๆ อย่าเพิ่งรีบกลับเลยค่ะ คืนนี้ฉันทำกับข้าว อยากให้คุณมาชิม นัดปฏิเสธทันที แต่ป่านเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนฟังเสียงอะไรบางอย่าง แล้วพูดว่า คุณควรมานะ คำว่าเขาทำให้นัดขนลุก เพราะชัดว่าเธอไม่ได้หมายถึงเธอคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงหน้า แต่หมายถึงปากอีกคู่หนึ่งบนลำคอของเธอ และตอนบ่ายวันนั้น หมู่บ้านที่เกิดเหตุการณ์ประหลาด มีผู้ชายผิวคล้ำ สภาพเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน วิ่งมาจากท้ายหมู่บ้าน ทั้งตัวมีรอยข่วน รอยกัดเต็มไปหมด เขาคือเก่ง ผัวคนล่าสุดของป่าน ที่ชาวบ้านคิดว่าเลิกกันไปนานแล้ว เก่งร้องลั่นเหมือนคนเสียสติ มันไม่ใช่คน ป่านไม่ใช่คน หนีกันไปให้หมด ชาวบ้านรุมกันถาม แต่เก่งกรีดร้องจนเสียงแตก เขาร้องว่าเขาหนีออกมาจากบ้านป่านเมื่อคืน และเห็นป่านนั่งยองๆอยู่กลางห้อง มีอีกปากคู่หนึ่งที่คอกำลังกรีดเนื้ออะไรบางอย่างบนถาด ชาวบ้านตกใจ แต่หลายคนคิดว่าเขาเมายา จนกระทั่งเก่งจู่ๆก็ล้มทั้งยืน ร่างกระตุก ถลกผ้าเผยให้เห็นรอยปากเป็นวงครึ่งวง ที่ไหล่และสีข้างเหมือนถูกอะไรบางอย่างดูดเลือด ตำรวจมารับเก่งไป แต่คืนนั้นเก่งหายออกจากโรงพยาบาลอย่างไร้ร่องรอย แม้กล้องวงจรปิดไม่เห็นเขาเดินออกไปเลย เหมือนมีคนลากร่างของเขาออกไปโดยไม่ติดกล้องสักตัว นัดเริ่มกลัวจนคิดว่าเขาจะย้ายออกจากบ้านทันที แต่พอเดินเข้าไปในบ้านของตนเอง กลับได้กลิ่นอะไรบางอย่าง กลิ่นหอม หอมเหมือนแกง หอมจนรู้สึกแปลก เขามองไปที่บนโต๊ะอาหาร มีหม้อแกงตั้งอยู่ พร้อมจดหมายสั้นๆ ฉันทำกับข้าวให้ค่ะ คุณลองทานดูนะ วงเล็บ ป่าน นัดแทบอาเจียน ทั้งที่ยังไม่ได้กิน เพราะเมื่อคืนเขาเห็นถังแดงในบ้านของป่าน ถังที่เต็มไปด้วยก้อนเนื้อที่ชุ่มด้วยเลือด เขายกหม้อแกงไปเททิ้งหลังบ้าน สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เนื้อหมู ไม่ใช่เนื้อวัว แต่มันเหมือนชิ้นส่วนนิ้วมือ ทำให้นัดทำท่าจะขว้างหม้อทิ้ง แต่ในขณะนั้นได้ยินเสียงป่านที่อยู่ใกล้ๆรั้ว ของแบบนั้น อย่าเททิ้งสิคะ นัทได้ชะงัก เพราะน้ำเสียงของเธอเหมือนอยู่ด้านหลัง แต่พอหันกลับไป เธอไม่ได้อยู่ที่รั้ว เธออยู่บนหลังคา ก้มมองลงมาที่เขา ดวงตาของเธอไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป นัทได้เผ่นเข้าบ้านปิดประตูขังตัวเอง หลังจากนั้นตลอดทั้งคืน เขาได้ยินเสียงคล้ายเล็บยาวขูดกระจกดังเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างนอกพยายามให้เขาออกไป ความลับของคนกินผัว นัทไม่สามารถนอนได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านตอนตีสี่ แต่พอเปิดประตูกลับพบรองเท้าของผู้ชายวางอยู่หน้าบ้าน รองเท้าคู่ที่เขาเห็นจากรูปใกล้หิ้งของป่าน รองเท้าของผัวคนก่อนๆ นัทรู้ทันทีว่าป่านกำลังไล่ล่าเขา ระหว่างที่เขาวิ่งเข้าไปที่ปากซอย ได้ยินเสียงฝีเท้าไม่ใช่ของมนุษย์ที่วิ่งตามหลัง เสียงเหมือนหลายขา เหมือนสัตว์สี่ขา แต่เคลื่อนที่ไวเร็วผิดธรรมชาติ นัทได้หลบเข้าไปในบ้านยายคำที่เปิดไฟอยู่ ยายคำสั่นกลัวแต่พูดออกมา ปานน่ะ มันเป็นของกินผัวมาตั้งแต่เกิด แม่มันเคยหนีพิธีผีปากกินเลือดติดมาในท้อง มันถึงมีปากอีกคู่อยู่ตรงที่ลำคอ แล้วไอ้ปากนั่นมันหิว มันไม่เคยอิ่มเลย ยายคำได้เล่าว่า ทุกครั้งที่มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตป่าน ปากที่คอจะเริ่มเรียกร้อง ถ้ามันไม่ได้กินเลือด มันจะฆ่าป่านเอง ป่านเลยต้องหาเหยื่อรายใหม่ตลอดเวลา นัทได้ฟังแล้วแทบช็อก แต่ยังไม่ทันจะถามคำถามต่อ ประตูก็พัง ป่านได้ยืนอยู่หน้าบ้าน ผมรุงรัง ตาแดง ปากที่คอแยกกว้างออกมาเหมือนสัตว์ประหลาดที่กำลังกระหายเลือด คุณจะไปไหนคะนัท ฉันกำลังหิวมากเลย เธอได้กระโจนเข้ามาด้วยความเร็วที่ไม่ใช่มนุษย์ ยายคำผลักนัทออกไปทางหลังบ้าน นัทได้วิ่งสุดชีวิตไปที่ป่าท้ายหมู่บ้าน วิ่งจนขาแทบขาด แต่ป่านก็ตามไม่ละลด เสียงปากที่คอของเธอได้กรีดร้องแหลมสูงเหมือนเสียงโลหะขูดกัน นัทสะดุดรากไม้ล้มลง ป่านกระโดดขึ้นคร่อม ปากที่คอเริ่มจะงับเข้าที่หน้าอกของเขา นัทคว้าก้อนหินขนาดใหญ่ฟาดไปที่ปากนั้น เสียงเนื้อแตก ป่านกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ดวงตากลับมาคล้ายมนุษย์อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะร้องว่า ช่วยฉันด้วยนัท ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ แต่ปากที่คอขยับทันที งับเข้าที่ไหล่ของป่านเอง เหมือนมันโกรธที่เธอขัดใจ ป่านได้ล้มทั้งยืน ร่างสั่น เลือดไหลไม่หยุด ก่อนปากนั้นจะค่อยๆหยุดนิ่ง ป่านได้หันมามองนัดครั้งสุดท้าย น้ำตาไหล ขอโทษ ฉันไม่อยากกินใครเลย ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ แล้วร่างของป่านก็แน่นิ่ง ปากที่คอได้เหี่ยวแห้ง เหมือนเนื้อสัตว์เน่าที่ไร้ชีวิต นัดได้ตกใจสุดขีด มือไม้สั่นทำตัวไม่ถูก จนยายคำต้องพยุงนัดลุกขึ้น พร้อมกับลูกชายยายคำและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง และหลังจากคืนนั้นผ่านไป ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ แต่ไม่สามารถอธิบายได้ทันทีว่าทำไมป่านถึงมีปากอีกคู่ บ้านป่านได้ถูกปิดตาย ห้ามให้ใครเข้า นัดได้ย้ายออกจากหมู่บ้านทันที แต่สิ่งหนึ่งที่ยังหลอนเขาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ บางคืนขณะกำลังหลับ เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้ๆใบหู เสียงผู้หญิง เสียงนิ่มๆเหมือนป่าน นัดหิวหรือยังคะ เสียงนั้นไม่ได้ดังก้องมาจากความคิด มันดังมาจากด้านหลัง เหมือนมีปากบางอย่าง ซึ่งเขามองไม่เห็น กำลังก้มมาที่คอของเขาเอง
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ